สวัสดีค่ะ วันนี้ตวงตั้งเตานำเสนอเมนูไข่เจียวหมูสับกรอบฟู กรอบทนกรอบนานค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมสามเกลอรากผักชีกระเทียมและก็พริกไทยตำเข้าด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่2เอาสามเกลอผสมกับหมูสับค่ะ ซอสปรุงรสไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรสไม่มีสารปรุงแต่งกลิ่นสีสังเคราะห์เป็นฮาลาลค่ะ ซีอิ๊วขาวมาดามตวงหมักแบบธรรมชาติ ไม่มีสารปรุงแต่งกลิ่นสีสังเคราะห์ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดค่ะ น้ำปลาเล็กน้อย เทคนิคของเมนูนี้เราจะใช้ไข่ไก่2ไข่เป็ด1ฟองค่ะจะช่วยให้ไข่เจียวของเรากรอบฟูแล้วก็คงรูปอีกทั้งยังมีความหอมมากๆค่ะเวลาทอดอะไรเมื่ออุ่นกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันเนี่ยจะทำให้ของที่เราทอดไม่ติดกระทะค่ะไข่เจียวสูตรนี้จะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะเราจะอุ่นน้ำมันให้ร้อนจัดๆก่อน ตอนนี้ด้านหนึ่งเริ่มเหลืองแล้วเราก็พลิกได้ประคองแบบนี้นะคะ1 2 3ปุ๊บเลยนะ1 2 3ปุ๊บนี่แล้วก็ลง เราก็จะทอดจนกว่าอีกด้านหนึ่งมันเหลือง ข้างหนึ่งเหลืองแล้วนะคะเรา ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแบบนี้เลย ใส่จานเลยค่ะ นี่ เราจะได้ไข่เจียวของเราที่กรอบฟูกรอบทนกรอบนานแต่ว่าก็แนะนำให้เสิร์ฟร้อนๆกับพริกขี้หนูน้ำปลาหรือว่าซอสพริกค่ะพริกขี้หนูน้ำปลาสูตรนี้นะคะมาดามก็จะมีพริกขี้หนูซอยกระเทียมซอยมะนาวแบบหั่นเต๋าๆแบบนี้ละค่ะ เวลาเคี้ยวลงไปมันก็จะได้ความกรุบกรอบเปรี้ยวๆขมๆ เผ็ดๆหอมๆอุ้ยครบรสค่ะหรือใครชอบซอสพริกก็จัดได้ตามชอบเลยค่ะ ซีรีส์ตวงตั้งเตานี้จะเป็นเมนูสารพัดไข่นะคะ มีเมนูไข่ไข่อีกมากมายมาฝากกันค่ะ แล้วก็สูตรนี้ลืมบอกไปว่าเป็นสูตรของพี่บีอนันตโรจน์ทังสุภานิชนะคะ ท่านเป็น commentator แห่งรายการเชฟกระทะเหล็กค่ะ ใครที่ชอบเมนูไข่ไข่ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้มาดามตวงค่ะ แล้วก็เข้ามาชมได้อีกหลากหลายเมนูทั้งอร่อยทั้งง่าย รับรองเลยค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ